ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลสี่สิทธิชัยอุปถัมภ์ ครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ขอแสดงความยินดีต้อนรับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่าน และขอแนะนำคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสี่สิทธิชัยอุปถัมภ์ดังนี้ ประธานกรรมการ นายชรัตน์ สินธุสะอาด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นายพงษ์ฤทธิ์ยิ้มงาม นางสาวลักษณ์สงวนไทร นางมาลีลิ้มนราภิรมย์ นางกนกลักษณ์หำเพ็ง ร้อยตำรวจเอกดิเรกเทียนทองสิริ นางแพรวชัยชนะ กรรมการผู้แทนผู้ปกครอง นางสาวอมรรัตน์แสงเรืองรอบ กรรมการผู้แทนครู นางวรางคณาใยสำลี กรรมการผู้แทนศิษย์เก่า นายราเชนเอกวชิราภรณ์ กรรมการผู้แทนองค์กรชุมชน นายหัสดงแสนโคตร กรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายวีรพจน์วิมลชยากร กรรมการผู้แทนองค์กรศาสนา พระครูโกศลพัฒนาภรณ์ พระครูทุวานันท์ภูริทิติเมธี และกรรมการเลขานุการ นางวารุณีวงศ์พิมพระ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่สิทธิชัยอุปถัมภ์ ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบอนุมัติใช้ แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยสอดแทรกความรู้แนวทางปฏิบัติตน การป้องกันการแพร่ระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เห็นชอบอนุมัติใช้เงินรายได้สะสม บัญชีเงินฝากธนาคารโรงเรียนเทศบาลสี่สิทธิชัยอุปถัมภ์ เพื่อใช้เป็นค่าอาหารกลางวัน เงินค่ารายหัวนักเรียน ค่าพัฒนาการจัดการศึกษา ในไตรมาสที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ขณะนี้ทางโรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณ ผ่านทางเทศบาลนครสมุทรปราการ กองการศึกษาได้ดำเนินการเบิกหักผลักส่งงบประมาณเพื่อจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายให้กับโรงเรียน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดสรรเป็นค่าอาหารกลางวัน ค่าสาธารณูปโภค ค่าใช้จ่ายตามโครงการที่จำเป็น การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนและสถานศึกษาแล้ว ระเบียบวาระที่สาม เรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้ว การขอความเห็นชอบการใช้เงินสะสมบัญชีเงินฝากของโรงเรียน ดังโครงการต่อไปนี้ โครงการปรับปรุงห้องน้ำอาคาร หกสิบ ปี ซึ่งอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมาก ไม่สามารถใช้งาน มีน้ำรั่วซึมลงมาชั้นล่าง ทางเทศบาลได้ส่งช่างมาตรวจสอบ และขณะนี้ทางโรงเรียนรองบประมาณจากสำนักการช่าง เพื่อดำเนินการต่อไป โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในภายนอกอาคาร ห้า และอาคารอนุบาลกองช่างเทศบาล ประมาณการแล้วรอเอกสาร ปรสี่ และ ปรห้า ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องเสนอเพื่อทราบ รายงานผลการปฏิบัติงานภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมปลูกต้นไม้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก กายบริหารของผู้บริหารคณะครู ทุกเช้าก่อนปฏิบัติหน้าที่ เพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ความรู้ทักษะการฝึกกระบี่กระบอง วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารจากทางเทศบาลนครสมุทรปราการ ติดตามการจัดการการเรียนการสอนแบบ New Normal วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารและคณะกรรมการ ประเมินผลงานครูผู้ช่วยรอบที่สี่ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารและคณะครู Big Cleaning Day ซ่อมฉากกั้นโต๊ะอาหาร เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารและคณะครู ประชุมประจำเดือน ตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารและคณะครู ทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้บริหารและคณะครู ทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ร่วมกับทางเทศบาลนครสมุทรปราการ ณ ศาลเจ้าหลักเมือง คณะผู้บริหารและคณะครู ร่วมสวัสดีปีใหม่คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ให้การสนับสนุนกับทางโรงเรียน สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมกับทางเทศบาล เรื่องการของงบสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลนครสมุทรปราการ ขอจัดซื้อจัดจ้างชุดตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการประเมินผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ จากผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทำการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อใช้ในการเข้าสอบ โอเน็ต การทดสอบระดับชาติ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดโครงการเข้าค่ายภาษาอังกฤษแบบออนไลน์ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการวันเด็กออนไลน์ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูจิรฐานำนักเรียนที่เป็นตัวแทนไปประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัด ณ วัดบางด้วนนอก จำนวน สอง ราย คือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งผลการประกวดปรากฏว่า ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดบรรยายธรรม และได้เป็นตัวแทนระดับภาคในรายการต่อไป วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้บริหารและคณะครู รับการตรวจ เอ ที เค วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉีดวัคซีนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่สาธารณสุข สอนคณะครูตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียน วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการสอบ อาร์ ที การประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเสียง และอ่านรู้เรื่อง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ปกครองรับข้อสอบปลายภาคเรียนที่สอง อาหารเสริมนมโรงเรียน เงินค่าอาหารกลางวัน แมส และแอลกอฮอล์ วันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน ขอใช้สถานที่เพื่อจัดสอบ วันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบปลายภาคเรียนที่สอง นักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก แบบออนไลน์ และให้ผู้ปกครองมารับแบบทดสอบกับครูประจำชั้นและประจำวิชา วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉีดวัคซีนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบ เอ็น ที การประเมินคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คณะผู้บริหาร นิเทศ ติดตาม จัดการเรียนการสอนออนไลน์ของคณะครู ตลอดทั้งปีการศึกษา โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ให้นักเรียนคัดแยกขยะรีไซเคิลที่บ้าน โครงการลดพลังงาน โครงการร่วมใจลดปริมาณขยะเศษอาหาร โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จาก วี ที อาร์ ข้างต้นที่ท่านผู้มีเกียรติได้รับชม เป็นกิจกรรมที่ผ่านมาในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนเทศบาลสี่สิทธิชัยอุปถัมภ์ ขณะนี้จบการนำเสนอแล้ว ขอกราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ